อ่ะน้องจุนูหยิบให้แม่นะ แม่อยากได้นี้อยากได้แตงโม แตงโม น้องจุนูเอาแตงโมให้แม่ได้ไหมโอเค เอาแตงโมให้แม่มาแล้ว แตงโมให้แม่ก่อน โอ้ยหยิบขึ้นไหมโอ้ยขอบคุณค่ะ น้องจุนูแม่อยากได้ ไข่อยู่ไหนลูกไข่อยู่ไหน ไข่ ไหนนะน้องจุนูดูดีๆดูดีๆนะไข่อยู่ไหน ไข่อยู่ไหนนะ เอาไข่มาให้แม่หน่อยเร็ว เอาไข่ให้แม่หน่อยนะ โอ้โหเก่งจังเลย เอาไข่ให้แม่ ขอบคุณครับแม่เห็นละแม่เห็นละโอเค แม่เห็นไข่ละอ่ะต่อไปแม่อยากได้หมูฮานี้ หมูฮานี้หมูฮานี้อยู่ไหนหมูฮานี้ ไหนหมูฮานี้ <laughs> โอเค เก่งจังเลยครับหมูฮานี้ หมูฮานี้แม่อยากได้นาบี เอาผีเสื้อให้แม่หน่อยได้ไหม ผีเสื้ออยู่ไหนครับ เอานาบีให้แม่หน่อยได้ไหมเอานาบีให้แม่ได้ไหมผีเสื้อขอหนังสือ5 นาทีให้แม่ก่อน5 นาทีอยู่ไหน5 นาที โอเค เอามาให้แม่ เอามาให้แม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทำเองอ่ะ ไม่ต้องโทษใครเลยทำเองหายเพียงเพียงอันไหนหยิบพินอคคิโอจมูกยาวให้แม่หน่อยเร็ว โอ้เอาแม่เป่าให้ไหมแม่เป่าให้ไหมโฮโฮไหม โอเค โอ้หนังสือทำไม่เป็นไรน้องจูนูทำตัวเองโอเคระวังนะลูก โอเคงั้นเปลี่ยนแล้วงั้นเอานี่ก็ได้생일 축하합니다 생일 축하합니다 사랑하는โอเค เอามาให้แม่แล้วขอบคุณค่ะโอ้โหหอมหอมโอ้ยหอมหอม เก่งครับ นาเบีย ปีศาจอยู่ไหนปีศาจ ปีศาจอยู่ไหนอุ้ยกลัวกลัวกลัวปีศาจอยู่ไหนลูกปีศาจอยู่ไหน อุ้ยแม่มดปีศาจไหน ไหนอุ้ยไหนเปิดดิไหนโอ้แม่มดปีศาจอ่ะเดี๋ยวแม่เปิดให้ดูนะไหนนะ ไหนนะ ปีศาจอยู่ไหนนะไหนอุ้ยแม่มดกลัวไหมลูกกลัวไหม กลัวไหม กลัวปีศาจไหมอุ้ยกลัวกลัวกลัวไหมลูกกลัวไหมอุ้ยไม่กลัวไม่กลัวโอเคเอาไหนสมสัตว์ทางอ้ำอ้ำอยู่ไหนลูกไหนอ้ำอยู่ไหน อ้ำโอ้อยู่นี่สมสัตว์ทางอ้ำอันไหนเปิดสิเอาเปิดดีๆเปิดดีๆลูก เอ้ยอ้ำใช่ไหม ไหนให้ใครกินบ้างให้ใครกินบ้าง อ้ำ <laughs> ไหนให้ใครกินให้อาป้ากินไหมอาป้าไหมอุ้ย <laughs> อาป้าอาบน้ำอ่ะไหนอึ๊บไหนให้ใครกินบ้างนะให้ใครกินบ้างนะ อ้ำ อ้ำ น้องจุนูหยิบหนังสือ5 นาทีให้แม่หน่อย5 นาทีนานจังเลยอ่ะ เอามาให้แม่หน่อยเร็ว น้องจุนโนน้องจุนโนหยิบหนังสือกักกุ้งให้แม่หน่อยกักกุ้ง หนังสือ เร็วหยิบหนังสือกักกุ้งให้แม่หน่อยกักกุ้ง เอาหนังสือกักกุ้งเหรอลูกเอากักกุ้งโอเค ขอบคุณค่ะโอ้โห หอมหอมด้วย น้องจุนโนน้องจุนโนหยิบหนังสือไข่ให้แม่หน่อยไข่ หนังสือไข่อ่ะ หนังสือไข่อยู่ไหนลูกโอ้โหโอ้โห
แอบดูตลก
หยิบไม่ได้ก็ค่อยๆหยิบทีละเล่มค่อยๆหยิบทีละเล่ม น้องจุนโนหยิบหนังสือพี่จมูกยาวให้แม่หน่อยพินอคคิโอพี่จมูกยาวอ่ะ อุ้ย ขอบคุณค่ะ โอ้โห อุ้ย ดึงขาดแล้วลูกอุ้ย หู หู น้องจุนโนทำขาดเหรอลูก ทำขาดเหรอครับขอโทษก่อนขอโทษนกก่อนขอโทษ ขอโทษเก็บดีๆเก็บที่ด้วย เดี๋ยวแม่ซ่อมให้โอ้ยขอโทษก่อนขอโทษนกก่อน ขอโทษ
ประตูหนีบฟ้องแล้วประตูหนีบ
ประตูไหนหนีบประตูไหนหนีบ อะไรทำประตูนี้หนีบตรงไหน เอาแม่ให้แม่เป่าโห่ไหมแม่เป่าโห่ไหมเอาแม่เป่าให้แม่เป่าให้ โอเค